สวัสดีมิตรรักคอบอลแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านครับ ซึ่งในวันนี้กับเวลาเดิมเราก็จะกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ด โดยสำหรับโปรแกรมในวันนี้ผมก็ได้มีทีเด็ดเกมดีๆเกมโดนๆมาฝากกัน4คู่เหมือนเช่นเคย ซึ่งในวันนี้นอกจากเกมนัดชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่จะเป็นการเจอกันของเรอัล เบติสจากสเปนกับทัพสิงโตต้นครามเชลซีจากอังกฤษแล้ว อีก 3 คู่ที่เหลือก็ยังคงรับรองว่ามีเกมที่น่าติดตามน่าเชียร์ไม่แพ้กับเกมนัดแรกเลยครับ และในวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปดูโปรแกรมทั้ง 4 คู่กับเกมประจำวันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 กันต่อเลยครับ สำหรับเกมเจลีกคู่แรกที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็เป็นเกมที่ทางฝั่งเจ้าบ้านอูราวะ เรดไดมอนด์พวกเขาก็จะเปิดสนามไซตามะสเตเดียมรับการมาเยือนของเซเรโซ่ โอซาก้า และสำหรับราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มา ในเกมคู่นี้เลทแรกก็ยกให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเหนือกว่าทีมเยือนอยู่ที่ราคา 0.25 ครับ อันดับตารางคะแนนในศึกเจลีกของฤดูกาลนี้ ก็ถือว่าทีมใหญ่ๆที่เคยคว้าแชมป์มาในช่วง 2-3 ฤดูกาลก่อน ก็ยังมีผลงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนของทางฝั่งเจ้าถิ่นอูราวะ เรดในตอนนี้ พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ซึ่งก็เก็บมาได้ทั้งหมด 30 คะแนน จากการลงสนามไปทั้งหมด 19 เกมด้วยกันครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านเซเรโซโอซาก้านั้น แม้ว่าพวกเขาครับจะลงสนามด้วยเกมที่น้อยกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่ 1 เกมก็ตาม แต่คะแนนของทางฝั่งเซเรโซโอซาก้าก็มีอยู่เพียงแค่ 25 คะแนน และผลงานในเกมนัดเยือนตลอดทั้งฤดูกาลทางฝั่งของเซเรโซโอซาก้าก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 3 เกม จาก 9 เกมที่ลงสนามไปเท่านั้นครับ สำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านอูราวะ เรดในฤดูกาลนี้ ก็ถือว่าผลงานกับเกมในรังของพวกเขาก็ยังเด่นเป็นจุดแข็งของทีม ซึ่งก็เป็นอันดับต้นๆของลีกเลยนะครับในตอนนี้ โดยที่ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านแม้ว่า 2 เกมหลังสุด พวกเขาก็อาจจะมีเกมที่สะดุดเสมอให้กับทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่มา2-2 กับพลาดท่าแพ้กับทางด้านนาโกย่าแกมปัสไปที่สกอร์2-1 ก็ตาม แต่ถ้าว่าครับกับโปรแกรมของทั้ง2เกมนั้นก็ยังคงเป็นผลงานในเกมนัดเยือนของทางฝั่งอูราวะ เรดที่ในฤดูกาลนี้พวกเขาก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ แถมผลงานส่วนใหญ่ก็มักจะจบลงด้วยผลเสมอมากกว่านะครับในเกมนัดเยือน ส่วนผลงานของอูราวะ เรดในเกมที่พวกเขาได้เล่นในถิ่นของตัวเองในนัดล่าสุดนั้นทางฝั่งเจ้าบ้านครับก็เป็นฝ่ายเปิดสนามไซตามะสเตเดียมเอาชนะ FC โตเกียวไปได้ที่สกอร์3-2 ส่วนผลงานภาพรวมของทางฝั่งทีมเยือนเซเรโซโอซาก้าในตอนนี้ก็ถือว่าผลงานของพวกเขาก็ยังมีผลงานที่คงเส้นคงวาอยู่มากนะครับ เพราะว่าจากผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาเซเรโซโอซาก้าก็มีเกมที่บุกไปพ่ายกับทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่มาเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้น แต่สำหรับผลงานใน 4 เกมที่เหลือครับทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเซเรโซโอซาก้าพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด โดยผลงานที่เด่นๆนะครับก็น่าจะเป็นเกมที่บุกไปเอาชนะวิเซลโกเบมาได้คาถิ่นที่สกอร์3-1 ส่วนอีกหนึ่งนะครับก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปได้อีกที่สกอร์1-0 โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดครับเซเรโซโอซาก้าพวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะอาวิสปาฟูโอกะไปถึงสกอร์2-0 เลยครับ ถึงแม้ว่าในเกมนัดนี้ทางฝั่งของเซเรโซโอซาก้าก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายบุกมาเยือนก็จริงอยู่ แต่ถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเจอกันในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับ ผลงานส่วนใหญ่ก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเซเรโซโอซาก้าที่พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายที่ทำผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นครับ เพราะแม้ว่าในเกมนัดล่าสุดทั้งสองทีมก็อาจจะทำได้เพียงแค่ผลเสมอกันเท่านั้น แต่สำหรับผลงานในการเจอกัน 3 เกมก่อนหน้าครับเซเรโซโอซาก้าก็ยังเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งของอูราวะ เรดไดมอนด์ไปได้ทุกเกมเลยครับ สำหรับในเกมนี้เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอูราวะ เรดพวกเขาจะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่า หลังจากที่ในช่วงหลังๆครับ พวกเขาเองก็แทบจะไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย ในการเจอกับทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเซเรโซโอซาก้า และแม้ว่าในตอนนี้ครับกับเรทราคาที่แคปไมกันก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา 0.25 อยู่ก็ตาม แต่สำหรับกระแสของทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสส่วนใหญ่ที่ออกมานั้น ก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของทางด้านทีมเยือนอย่างเซเรโซโอซาก้ามากกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ถ้าหากว่าเราจะเช็คฟอร์มของทางฝั่งเจ้าถิ่นแล้ว ผลงานในฤดูกาลนี้ของพวกเขาก็เพิ่งจะตบทีมใหญ่ๆมาได้ทั้งนั้น และถึงแม้ว่าผลงานของทางฝั่งเซเรโซโอซาก้าในช่วงหลังๆพวกเขาก็อาจจะทำได้ดีกว่าก็ตามนะครับ แต่สำหรับในมุมมองของผมเองผมก็ยังคงมองว่าอูราวะ เรดก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเบียดเอาชนะเซเรโซโอซาก้าไปได้ในที่สุดในเกมนั้นนี้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่อูราวะ เรดเด็ดชัย คู่ที่ 2 เราก็จะไปดูกันที่ศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น1กันต่อนะครับ ซึ่งในคู่แรกที่จะลงสนามนั้น คู่นี้ก็จะลงสนามคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนตรง โดยทางฝั่งเกมนี้ครับ เจ้าบ้านเฟรดริกสตัดก็จะต้องรับการมาเยือนของทางด้านโรเซนบอร์ก ซึ่งกับราคาไมก้าที่มาในเกมคู่นี้ก็ยังคงยกให้ทางฝั่งทีมเยือนโรเซนบอร์กนั้นเหนือกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอยู่ที่ราคา 0.25 ครับ สำหรับทางฝั่งเจ้าถิ่นเฟรดริกสตัดกับการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ก็ถือว่าพวกเขาก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ หลังจากในตอนนี้เอง พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง แล้วก็เก็บมาได้ 16 คะแนนจากการลงสนามไปทั้งหมด 8 เกม ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านโรเซนบอร์กครับ ผลงานของพวกเขาก็ยังทำได้ตามมาตรฐานของทีมอยู่ เพราะในตอนนี้เองโรเซนบอร์กก็ยังอยู่ในอันดับที่ 3 ของตาราง โดยคะแนนทั้งหมดก็ยังคงเก็บมาได้ถึง 18 คะแนน แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมตลอดในช่วง 10 ครั้งหลังสุด เชื่อหรือไม่ครับ แม้ว่าผลงานในการเจอกันส่วนใหญ่ทางฝั่งของโรเซนบอร์กก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ทำผลงานได้ดีกว่า แต่ถ้าหากว่าเราจะมาลองย้อนดูผลงานในการเจอกันในช่วง 5 ครั้งหลังสุดแล้ว ทางฝั่งเจ้าถิ่นเฟรดริกสตัดก็ยังเป็นฝ่ายเคยเอาชนะโรเซนบอร์กมาได้ถึง 2 เกม แล้วเขาเองครับก็ยังเคยแพ้กับโรเซนบอร์กมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งเกมนั้นนะครับก็เป็นเกมในนัดล่าสุดที่เฟรดริกสตัดก็เป็นฝ่ายบุกไปแพ้กับโรเซนบอร์กไปที่สกอร์1-0 ส่วนผลงานในช่วง 5 เกมของทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ แม้ว่าในเกมนั้นล่าสุดเฟรดิกสตัดก็อาจจะเคยพลาดท่าบุกไปแพ้กับทางด้านบรายไปถึงสกอร์4-3 ก็ตาม แต่สำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนหน้าครับ พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 3 เกม และก็มีเกมที่บุกไปทำได้เพียงแค่เสมอ ในเกมนัดเยือนที่เจอกับทางด้านลีสตอมมาเช่นกัน แต่ถ้าหากเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านที่ได้กลับมาเล่นในรัง2นัดหลังสุดนะครับ ทางฝั่งของเฟรดิกสตัดก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะซานเดฟยอร์มาได้ที่สกอร์3-1ส่วนอีกหนึ่งนัดนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเฟรดิกสตัดก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะเก็บ 3 คะแนน จากเกมที่เจอกับทางด้าน KFUM ออสโลมาได้ที่สกอร์1-0 ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์กนะครับ ผลงานในนัดล่าสุด พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายสะดุดพ่ายแพ้พลาดท่ากับทางด้านโบโดกิมไปถึงสกอร์4-0 เช่นกัน และยิ่งไปกว่านั้น ผลงานของโรเซนบอร์กตลอดในช่วง 5 เกม พวกเขาก็ยังเก็บชนะมาได้เพียงแค่ 2 เกม จากการบุกไปเอาชนะทีมรองบอลอย่างทางด้านทอมดาเลนไปที่สกอร์5-0 ส่วนอีกหนึ่งนัดครับ ทางฝั่งทีมเยือนก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเบียดเอาชนะทางด้านอัลเกซุนไปได้ที่สกอร์1-0 แล้วสำหรับผลงานของโรเซนบอร์กที่ได้ลงเล่นในฐานะทีมเยือนในเกมนั้นล่าสุดนั้น พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่บุกไปแบ่งแต้มกับทางด้านคอสวิงไปที่สกอร์2-2 ครับ ซึ่งในเกมคู่นี้นะครับ ถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมก้าที่ในเรทแรกนั้น ในเกมนี้ก็เปิดไปที่ราคา 0.25 แต่ในตอนนี้ครับ ราคาแฮนดิแคปเอเชียก็ได้มีการขยับปรับตัวลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคาเสมอกันเท่านั้น และถ้าเราจะมาดูจากการปรับตัวของราคาที่ได้มา จากกระแสของทิศทางมันก็มีโอกาสที่ในเกมนั้นนี้จะจบลงด้วยผลเสมอสูงอยู่เช่นกันนะครับ และก็แน่นอนครับ ถ้าเราจะวิเคราะห์จากเรทราคาแฮนดิแคปที่ได้มา ในเกมนัดนี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นเฟรดิกสตัดก็ได้จะยันไหวครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่เฟรดิกสตัดจัดว่าใช่ เกมคู่ที่ 3 นะครับ เราก็จะมากันต่อกับเกมนอร์เวย์ดิวิชั่น1ที่ในเกมคู่นี้ก็จะลงสนามกันในเวลาตี 2ตรง สำหรับเกมนี้ครับ ทางฝั่งเจ้าถิ่นโบโดกลิมท์ พวกเขาก็จะต้องโคจรพบกับทางด้านไวกิ้ง FK และสำหรับราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้ที่ได้มาเรทราคาแรกครับ ก็ยังยกให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเจ้าบ้านเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่ที่ราคา 1 ลูก สำหรับในตอนนี้นะครับ แม้ว่าทางฝั่งเจ้าบ้านโบโดกลิมท์ พวกเขาก็อาจจะรั้งอยู่ถึงอันดับที่ 6 ของตาราง แต่สำหรับโปรแกรมที่โบโดกลิมได้ลงสนามในเกมลีก พวกเขาก็ลงแข่งขันไปเพียงแค่ 6 เกมเท่านั้นนะครับ โดยที่โปรแกรมก่อนหน้าทางฝั่งเจ้าบ้านโบโดกลิมก็ติดโปรแกรมการแข่งขันในเกมยูโรปาลีกมาก่อนครับ ซึ่งในตอนนี้เองนะครับ ทางฝั่งเจ้าถิ่นโบโดกลิม พวกเขาก็ทำคะแนนไปได้ทั้งหมด 13 คะแนน ตามหลังทีมคู่แข่งและเป็นจ่าฝูงอย่างทางด้านไวกิ้ง FK อยู่ถึง 10 คะแนนด้วยกันครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านโบโดกลิมในตอนนี้ แม้ว่าผลงานในช่วง 5 เกมครับ พวกเขาก็อาจจะเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งเกมนั้นเองครับ ก็เป็นเกมที่พวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มโรสบอลไปถึงสกอร์4-0 ส่วนผลงานที่เหลือของทางฝั่งเจ้าถิ่นโบโดกลิม เกมที่ลงสนามทั้งหมด พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับคู่แข่งไปทั้งหมดทุกเกม โดยผลงานส่วนใหญ่ครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ได้ลงสนามในฐานะเกมที่เล่นเป็นทีมเยือนแทบทั้งหมด ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านไวกิ้ง FK นะครับ ผลงานในช่วง 5 เกมของพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด โดยที่ในผลงาน 2 เกมหลังสุดครับ แม้ว่าทางฝั่งทีมเยือนไวกิ้ง FK จะต้องลงเล่นในสถานะของเป็นทีมเยือนทั้งหมด แต่พวกเขาเองครับก็ยังเป็นฝ่ายบุกไปถล่มทางด้านอาเน่ฟุตบอลมาถึงสกอร์ 7-0 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดนะครับ ทางฝั่งไวกิ้ง FK ก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะคริสเตียนซูน BK มาได้ที่สกอร์ 1-0 อีก1เกมครับ แล้วถ้าเราจะมาดูจากกระแสในเกมคู่นี้ ก็ถือว่าโอกาสที่ทางฝั่งเจ้าบ้านโบโดกลิมจะเก็บ3คะแนนในรังของตัวเองได้ในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับ เพราะในเกมนี้เองครับจากเรทแรกที่มาอยู่ที่ราคา1ลูกนั้น แต่ในตอนนี้บางสำนักก็ยังคงมีการปรับอัตราการต่อรองให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นโบโดกลิมเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่สูงถึงราคา 1.25 ไปแล้ว ซึ่งถ้าดูจากกระแสที่ได้มานะครับมันก็ยังคงสอดคล้องกับกระแสของทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ ที่ในตอนนี้ครับกระแสส่วนใหญ่ก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านโบโดกลิมมากกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าฟอร์มของทางฝั่งจ่าฝูงทีมเยือนอย่างทางด้านไวกิ้ง FK ในช่วงนี้พวกเขาก็ยังคงมีฟอร์มที่ร้อนแรงอยู่ก็ตาม แต่ถ้าหากจะให้เทียบกับชื่อชั้นและกระแสที่ออกมา ในเกมนี้เลือกตามเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นโบโดกลิมก็น่าจะมีโอกาสกินนิ่มเก็บ3แต้มในรังได้มากกว่านะครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ วางโบโดกลิมขยันยิง เกมในคู่สุดท้ายของเราก็จะเป็นศึกบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้ โดยเกมนี้เองครับเรอัล เบติสจากสเปนก็จะเป็นฝ่ายต้องดวลกับทางด้านทัพสิงโตครามเชลซีจากประเทศอังกฤษซึ่งในเกมนี้ก็จะลงแข่งขันที่ประเทศโปแลนด์นะครับ และสำหรับราคาที่แคปไมกั้นก่อนเกมที่ได้มาเรทราคาแรกก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของเชลซีเป็นต่อเรอัล เบติสอยู่ที่ราคา 0.5 ครับ ซึ่งในเกมนั้นนี้เองนะครับก็จะเป็นครั้งแรกของทั้งสองทีมที่จะได้ลงชิงชนะเลิศในเกมฟุตบอลถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในรายการนี้ครับ โดยผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมตลอดในช่วงที่ผ่านๆมา ทั้งสองทีมก็เคยเจอกันมาในเวทียุโรปเพียงแค่2ครั้งเท่านั้น โดยในครั้งแรกที่เจอกันทางฝั่งของเชลซีก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะเรอัล เบติสไปถึงสกอร์ 4-0 เลยครับ ส่วนอีกหนึ่งนัดนั้นทางฝั่งของเรอัล เบติสก็ยังเป็นฝ่ายกลับมาเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ที่สกอร์ 1-0 เช่นกัน สำหรับเรอัล เบติสนะครับในการเตรียมตัวก่อนเกมพวกเขาก็ได้พักมากกว่าทางฝั่งของทัพสิงโตครามเชลซีอยู่1วัน โดยผลงานในเกมของเรอัล เบติสในศึกลาลิกาสเปนในเกมนัดล่าสุดนั้นพวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเจ้าให้กับทัพค้างคาวบาเลเซียไปที่สกอร์ 1-1 โดยสถิติผลงานใน5เกมของทางฝั่งเรอัล เบติสที่ออกมานะครับผลงานทั้งหมดของพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่เสมอไป3เกมและพวกเขาก็ยังมีเกมที่แพ้ไปอีกถึง2เกมครับ ซึ่งในตอนนี้ครับฟอร์มของทางฝั่งเรอัล เบติสก็ดูจะแผ่วลงไปจากในช่วงกลางฤดูกาลเลยครับ ส่วนทางฝั่งของทัพสิงโตครามเชลซีนะครับหลังจากที่ในเกมนัดล่าสุด พวกเขาก็เพิ่งจะเก็บ 3 คะแนนสำคัญมาได้ จากเกมที่บุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ที่สกอร์1-0 ก็เลยทำให้ทางฝั่งของเชลซีเองนะครับ พวกเขาก็จบฤดูกาลนี้ด้วยผลงานเป็นอันดับที่ 4 ของตารางในศึกพรีเมียร์ลีก แถมยังไม่พอครับ พวกเขาก็ยังสามารถคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้อีกด้วย ส่วนสถิติผลงานของทางฝั่งเชลซีใน 5 นัดหลังสุด พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง4เกม แล้วก็มีเกมที่แพ้ในเกมที่ต้องเจอกับนิวคาสเซิลไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ส่วนจุดแข็งของทางฝั่งเชลซีในตอนนี้ก็น่าจะเป็นแผงแนวรับครับสิงโตครามเชลซีก็เสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ประตูเดียว และพวกเขาก็ยังสามารถรักษาคลีนชีทใน 2 เกมหลังสุดที่ลงสนามได้อีกด้วยนะครับ และสำหรับการจัดไลน์อัพในการเจอกันของทั้งคู่ทางฝั่งของเรอัล เบติสครับจากการจัดทัพมาโดยทางด้านมานูเอล ปาเยกินีนั้น ในนัดนี้พวกเขาก็จะมาในระบบแผนเก่ง 4-2-3-1 ครับ โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นทางด้านอาเดรียน สี่ปราการหลังก็จะประกอบไปด้วยยูซุฟ ซาบารี มาร์ค บราธา นาธาน เดซูซาและทางด้านริคาโด โรดริเกส ส่วน 5 แผงมิดฟิลด์ครับ ในนัดนี้ก็จะเลือกใช้งาน จอห์นนี่ คาโดโซ ปาโบ ฟอร์นาว แอนโทนี อิสโก อารากอน และทางด้านเจซุส โรดริเกส ส่วนในตำแหน่งหน้าเป้าครับ ในเกมนัดนี้ทางฝั่งของเรอัล เบติสก็ยังคงเลือกใช้งานทางด้าน เซดิก บากาบู ลงสนามเป็นหน้าเป้าออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงครับ ส่วนทางด้านฝั่งทัพสิงโตครามเชลซีนะครับ จากการนำทัพมาโดยของกุนซืออย่างทางด้านวิเซนโซ มาเลสกา ซึ่งในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูในเกมนัดนี้ก็จะเป็นทางด้านฟิลิป ยอร์เกเซนที่ได้รับโอกาส ส่วน 4 แผงหลักครับก็จะประกอบไปด้วยลิสเจม โตซิน อาราบิโอโย โบนัวบาเดชิล และทางด้านมาร์ค คูคูเรยา 5แผงมิดฟิลด์ในแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยมอยเซส ไคเซโด เอนโซ เฟอร์นันเดส โนนี่ มาดูเอเก้ โคพาเมอร์ และทางด้านจาดอนซานโชครับ ส่วนในตำแหน่งหน้าเป้านั้น ทางฝั่งของทัพสิงโตครามเชลซีก็เลือกใช้งานทางด้านนิโคลัส แจ็กสันลงสนามเป็น11ตัวจริงครับ สำหรับเรทราคาในเกมบิ๊กแมตช์ของศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในนัดนี้ก็ถือว่ามีการขยับปรับตัวผันผวนอยู่พอสมควรนะครับ เพราะจากราคาแรกครับที่ยกให้ทางฝั่งของเชลซีถูกมองว่าเหนือกว่าอยู่สูงถึงราคา 0.75 นั้น ในตอนนี้ราคาที่มีก็ได้มีการขยับปรับตัวลงมาเหลือเพียงแค่ราคา 0.5 แทบทุกสำนัก แถมยังไม่พอครับกับกระแสของทิศทางในฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ก็ยังคงมีการเอ็นเอียงมาในฝั่งของทางด้านคู่ต่อกรอย่างเรอัล เบติสอีก ซึ่งถ้าหากว่าเราจะมาดูจากกระแสในการปรับตัวของราคาที่ได้มาแล้ว แม้ว่าผลงานของทางฝั่งเชลซีในช่วงหลังๆก็อาจจะดีกว่าทางฝั่งของเรอัล เบติสอยู่ก็ตาม แต่กับเกมนัดชี้ชะตาที่มีเดิมพันสูงถึงขนาดนี้ โอกาสที่ทั้งสองทีมจะไม่มีฝ่ายเพลี่ยงพล้ำกันไปในเกมก็มีโอกาสสูงอยู่เช่นกัน และนี่เองครับก็เลยทำให้มุมมองของผมเองผมก็ยังคงมองว่า โอกาสที่ทั้งสองทีมจะจบลงด้วยผลเสมอในเวลาก็มีโอกาสสูงอยู่เช่นกันนะครับในนัดนี้ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่เรอัล เบติสยันไหว ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดประจำวันนี้ และก่อนจะจากกันนะครับ ถ้าหากพี่ท่านใดชื่นชอบหรือถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ได้ไปในวันนี้ ยังไงผมก็อยากจะขอฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของศุภชัยกันด้วยนะครับ และถ้าหากพี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นหรืออยากจะแชร์ข้อมูลกันเพิ่มเติมนั้น เพียงง่ายๆครับก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ